สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นเรื่องราวของนักร้องสาวเสียงพิณจินตหรา พูนลาภสำหรับประวัติและเรื่องราวของคุณจินตหรานั้นมีเยอะมากนะครับแต่จะขอเล่าแบบย่อให้จบภายใน 5 นาที เธอมีชื่อจริงว่าจินตหรากวีสุนทรกุลหรือชื่อที่ใช้ในวงการก็คือจินตหรา พูนลาภสำหรับชื่อเกิดก็คือทองใบจันเหลืองนะครับต่อมาก็ได้เปลี่ยนมาเป็นจินตหราจันเหลืองเธอเกิดเมื่อวันที่ 6 มีนาคมปี 2512 ปัจจุบันอายุได้ 55 ปีนะครับซึ่งเป็นวันเดือนปีเกิดตามบัตรประชาชนแต่คุณจินตหราบอกว่าตัวเองเกิดเมื่อวันที่ 12 มีนาคมปี 2514 ซึ่งถ้าหากว่าเธอเกิดปี 2514 จริงอายุของเธอก็จะ 53 ปีนะครับสำหรับเรื่องของวันเดือนปีเกิดในสมัยก่อนการแจ้งเกิดที่อำเภอก็ไม่ได้รวดเร็วเหมือนกับสมัยนี้นะครับบางคนเกิดมาตั้งหลายปีกว่าจะได้ไปแจ้งเกิดซึ่งมันก็มีโอกาสที่จะผิดพลาดกันได้ซึ่งคุณจินตหราบอกว่าเมื่อตอนที่ตัวเองเกิดพ่อได้เขียนวันเดือนปีเกิดไว้ที่ฝาบ้านพอรื้อบ้านสร้างใหม่วันเดือนปีเกิดที่เขียนไว้ก็หายไปนะครับจึงทำให้บอกวันเดือนปีเกิดผิดพลาดซึ่งสิ่งที่ใช้เขียนก็เป็นถ่านสีดำพอนานวันเข้ามันก็ซีดจางสมัยก่อนสมุดก็ไม่ค่อยจะมีนะครับคนบ้านนอกส่วนมากก็จะนิยมใช้ถ่านเขียนไว้บนฝาบ้านหรือบนขื่อซึ่งผู้เล่าเองก็เกิดทันนะครับเธอมีชื่อเล่นว่าใบแต่คนส่วนมากจะเรียกว่าสาวจินเธอเกิดที่บ้านจานทุ่งตำบลสิงห์โคกอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดคุณจินตหราเป็นนักร้องที่มีหลายฉายาเช่นนักร้องสาว 2,000 ปีผมบ๊อบหน้าม้าขาลำเทียนนักร้องลูกทุ่งสาวหมอลำเสียงพิณและราชินีลูกทุ่งหมอลำนะครับสาวจินหรือคุณจินตหราเริ่มร้องเพลงตั้งแต่ยังเด็กๆแล้วก็ผ่านเวทีการประกวดมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนผลงานเพลงชุดแรกก่อนที่จะมาเข้าค่าย GMM Grammy ก็คืออัลบั้มชุดสาวจินตหราเมื่อปี 2529 ซึ่งก็เป็นการลงทุนด้วยตัวเองแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จหลังจากนั้นก็ได้รับการชักชวนจากครูชายศรีบัวเลิศให้เข้ามาเป็นศิลปินในสังกัด GMM Grammy ออกผลงานอัลบั้มแรกในปี 2530 ชื่อชุดถูกหลอกออกโรงเรียนผลงานเพลงชุดนี้โด่งดังเป็นอย่างมากหลังจากนั้นในปีเดียวกันก็ได้ออกผลงานชุดที่2ตามมาก็คือชุดวานเพื่อนเขียนจดหมายผลงานชุดนี้ก็ไม่ผิดคาดส่งผลให้สาวจินโด่งดังขึ้นไปแบบฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียวนะครับหลังจากนั้นเธอก็ได้มีผลงานเพลงออกมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มาตอกย้ำความโด่งดังอีกครั้งในปี 2545 เมื่อเธอได้มาร่วมงานกับซุปเปอร์สตาร์อย่างพี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์ในเพลงแฟนจ๋าและเพลงมาทำไมคุณจินตหราอยู่กับค่ายของ GMM Grammy ตั้งแต่ปี 2530 จนถึงปี 2537 จากนั้นก็ได้ย้ายไปอยู่ค่ายมาสเตอร์เทปซึ่งก็เป็นบริษัทในเครือ GMM Grammy ตั้งแต่ปี 2537 จนถึงปี 2550 จากนั้นก็ได้ย้ายเข้ามาอาสยามและก็ได้ออกอัลบั้มเดี่ยวทั้งหมด 9 อัลบั้มก่อนที่จะหมดสัญญาลงเมื่อปี 2560 หลังจากนั้นเธอจึงมาเป็นศิลปินอิสระและในปี 2561 เธอก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากกับผลงานเพลงเต่างอยคุณจินตหรามีผลงานมากมายทั้งงานละคร งานโชว์ตัว งานคอนเสิร์ต จึงทำให้ในปี 2562 ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินมรดกอีสานสาขาศิลปะการแสดงลูกทุ่งหมอลำคุณจินตหราเรียนจบระดับปริญญาตรีสาขารัฐประศาสนศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาในปี 2550 นะครับและก็ยังได้รับปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิตกิตติมศักดิ์โปรแกรมวิชานาฏศิลป์และการละครจากมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดในปี 2547 นะครับสำหรับชีวิตส่วนตัวนั้นคุณจินตหราก็ได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกับคุณกอบกิติกวีสุนทรกุลหรือจังโก้หนึ่งนักประพันธ์เพลงสังกัดค่ายเพลงพันธมิตรและก็เป็นผู้จัดการวงของคุณจินตหราเองนะครับซึ่งทั้งคู่อยู่กินกันมาตั้งแต่ปี 2528 ซึ่งในตอนนั้นคุณจินตหราอายุได้เพียง 16 ปีนะครับแล้วทั้งคู่ก็ได้จดทะเบียนสมรสกันหลังจากนั้นคุณจินตหราก็ได้ใช้นามสกุลของนายกอบกิติมาจนถึงปัจจุบันนะครับซึ่งทั้งคู่ก็อยู่กินกันมานานเกือบ 40 ปีไม่แน่ใจว่ามีลูกด้วยกันไหมนะครับตรงนี้ไม่มีข้อมูลจริงๆปัจจุบันคุณจินตหราก็ยังคงผลิตผลงานเพลงออกมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยังมีงานโชว์ตัวงานคอนเสิร์ตงานโฆษณาอีกมากมายนะครับแล้วก็ยังได้รับรางวัลต่างๆอีกมากมายทางด้านความเป็นอยู่ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรชีวิตก็มีความสุขดีนะครับนี่คือเรื่องราวโดยย่อของคุณจินตหราหรือสาวจินนักร้องสาวเสียงพิณจินตหราพูนลาภนะครับถ้าหากว่ามีตรงไหนผิดพลาดอย่างไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ